วีวิโอเลตหลุดขำไม่ไหว ลั่นตั้งแต่เข้าวงการถูกเขียนชื่อผิดมาตลอด งานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงกับลั่นว่าจะสงสารหรือว่าจะเอ็นดูเจ้าตัวดี หลังนักร้องสาวสวยวีวิโอเลตวอเทีย หวานใจของพระเอกหนุ่มเก้าจิรายุละอองมณี ออกมาโพสต์เชิงตัดพ้อ หลังถูกเขียนชื่อตัวเองผิดมาตั้งแต่เข้าวงการ ล่าสุดเจ้าตัวได้แคปภาพชื่อที่เขียนผิดอาทิ V V O L V O L E V I O L E V White O L E พร้อมกับทวิตเตอร์ข้อความว่าตั้งแต่เข้าวงการมาประสบปัญหานี้มาตลอด หนูชื่อวิโอเลตวอเทียค่ะ ผู้จัดการขำจนต้องแคปไว้เรื่อยๆ ล่าสุดเพิ่งเจอวิโอเลต งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ถูกใจกันมากมาย พร้อมกับแสดงความคิดเห็น อาทิ ชอบสิ่งนี้มาก วีน้อยร้อยชื่อ สารภาพค่ะว่าเมื่อก่อนหนูอ่านว่าวีไวโอเลต น่าสงสารเขานะคะ เป็นเอ็นดู แถมบางคนบอกว่าคราวหน้าน่าจะมีวีอุลตราไวโอเลตจะเอาหาไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่า